ยินข่าวลือมาว่า มีกลุ่มนักเรียนพิเศษที่ติวลับ ๆ มีชื่อว่า ตุ้งแกวด
หนูกับตะวันมีโอกาสได้ชิงทุนไปเรียนต่อที่สิงคโปร์นะครับ แต่ครูจะต้องบอกก่อนนะลูก ว่าคนที่จะได้ไปจริงๆ ต้องมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ
จะช่วยอะไรเราได้อะ
ฟังนะ กลุ่มเราไม่ได้เป็นอย่างที่พวกแกคิดหรอก
อยู่ไปเดี๋ยวก็รู้ว่ากลุ่มเรามันพิเศษยังไง
สนใจมาติวพิเศษกับเราป่าว
เราว่าอย่าเลยจะดีกว่า
เธอไม่สนใจบ้างเหรอ